การบวชนั้นเป็นโอกาส ที่จะได้สิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ คือได้รับความรอดแห่งจิตใจ ได้รับอมตะธรรมความไม่ตาย แห่งจิตใจ แต่การบวชนั้นมันอยู่บนหัวคนทุกคนถ้ามันเป็นการบวชจริง การบวชนั้นทำประโยชน์ผู้อื่นแม้อย่างประโยชน์โลกโลกได้ยิ่งกว่าคนไม่บวช ถ้าใครมันจริงมันไม่โกหกตัวเองมันว่ามันอยากจะทำประโยชน์ผู้อื่นแล้วบวชเพื่อทำประโยชน์ผู้อื่นอย่างเดียวก็ยังพอ ยังไม่ต้องบรรลุมรรคผลนิพพาน มันก็ยังมีมีโอกาสทำได้แล้วก็ทำลายกิเลสความเห็นแก่ตัวไปในตัวในการช่วยเหลือกุศลสาธารณะ และการบวชนั้นเป็นเพศอันสูงสุดคือสมณเพศเป็นเพศที่ทรงไว้ซึ่งพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันต์โดยทั่วๆไป ขอให้พิจารณาดูกันอย่างนี้ ถ้าเข้าใจอย่างนี้ ผ้าเหลืองมันคงจะไม่ร้อนนัก มันคงจะบวชกันได้สองพรรษาสามพรรษาสี่พรรษาห้าพรรษาจนกระทั่งลืมสึกไปก็ได้ มาเห็นประโยชน์อย่างนี้จึงมาบุกมาพูดกันในวันนี้ว่าการบวชคืออะไร การบวชคืออย่างนี้ มันวิเศษกี่มากน้อย แล้วมันกลับไม่ต้องลงทุนอะไรเป็นเงินเป็นทอง ทำนองเดียวกับที่พูดว่านิพพานเป็นของให้เปล่าไม่ต้องเสียสตางค์อย่างไรก็อย่างนั้น นี่คือการบวชที่แท้จริง ซึ่งเป็นการบวช จริง แล้วมันก็ตลอดไป ที่เหลืออยู่นิดหนึ่งก็จะพูดถึงการบวชที่เป็นการบวชชั่วคราว ไม่ได้ตำหนิติเตียนอะไรที่ว่าจะเป็นการบวชชั่วคราวเมื่อมันมีความสามารถเท่านั้นก็บวชชั่วคราวแต่ขอให้ทำจริงๆทำมันได้ผลจริงๆบวชพรรษาเดียวก็ได้ แต่ขอให้มีการกระทำที่ตรงตามความหมายของการบวช ที่มันเป็นการค้นหาอะไรที่มันดีกว่าอยู่บ้านเรือน ให้เป็นการทดลองอยู่อย่าง ไม่มีทรัพย์สมบัติอยู่อย่างต่ำต้อยนี่ พระเณรคนไหนที่จะบวชเพียงพรรษาเดียวก็ขอให้ถือเป็นโอกาสทดลอง ว่าจะมีชีวิตอยู่อย่างต่ำต้อยที่สุด ไม่ต้องมีทรัพย์สมบัติเลย ทดลองการบังคับตัวบังคับจิตบังคับความรู้สึก บังคับตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทดลองสลัดทรัพย์สมบัติของรักของพอใจ ทดลองไปทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อบวชได้เพียงสามเดือน มันก็จะเป็นการบวชที่มีอานิสงส์มหาศาล อย่างที่ท่านอาจารย์แต่การก่อนท่าน พูดไว้เป็นอุปมาเพื่อการคำนวณเพราะมันไม่อาจจะพูดอย่างอื่น คือท่านพูดว่าให้เอา ฟ้าทั้งหมดเนี่ยเป็นเหมือนกับกระดาษ แล้วก็เอาภูเขา ซูซูเมนนะเหมือนกับ ปากกา หรือพู่กันให้เอาแผ่นดินเหมือนกับหมึกเอาน้ำในมหาสมุทรเป็นน้ำละลายหมึกแล้วเขียนกันให้เต็มท้องฟ้า มันก็ไม่หมดอานิสงส์ของการบวช ท่านไม่รู้จะพูดอย่างไรก็เลยพูดว่าเป็นอุปมาอย่างนั้น ว่าการบวชนั่นถ้าบวชกันจริงมันมีอานิสงส์อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวนี้เราได้อานิสงส์อย่างนั้นกันหรือเปล่า เพราะแม้แต่ว่าการบวชคืออะไรก็แทบจะไม่รู้เสียแล้ว ขอไปปรึกษากันดูใหม่ในระหว่างอุปัชฌาย์อาจารย์กับผู้บวช ในระหว่างผู้บวชกับผู้บวชในระหว่างผู้บวชกับบิดามารดาญาติมิตรสหายทั้งหลายว่าเราจะเอาประโยชน์อะไรจากการบวชกันให้ถูกต้อง ให้ตรงตามความมุ่งหมายอันนี้ ทีนี้ จะพูดถึงว่าไอ้บวชชั่วคราวนั่นมันคืออย่างไรบ้าง ถ้าบวชสามเดือน ก็ยังเป็นมีขนบธรรมเนียมประเพณีเกิดขึ้นใหม่ ครั้งพุทธกาลก็ไม่มีเรื่องบวชสามเดือนธรรมเนียมบวชสามเดือนมันไม่มี เดี๋ยวนี้เราเห็นว่ามันมีประโยชน์เอาก็บวชกันสามเดือน แล้วก็ให้บวชจริงเรียนจริงปฏิบัติจริงตลอดสามเดือน ทีนี้ก็ยังมีที่มันเล็กลงไปอีกเล็กลงไปอีกเรียกว่าบวชเฉพาะวัน วันนี้เป็นวันอุโบสถถือศีลอุโบสถ ก็เป็นการบวชชนิดหนึ่ง บวชหนึ่งวันคือวันอุโบสถแล้วก็ถือศีลอุโบสถ ตรงตามความหมายของสิกขาบท ทำตามรอยพระอรหันต์แปดประการนั้นแล้ว โดยจิตใจยังได้รับอะไรอะไรเหมือนกับการบวชทุกประการ เพราะว่าในวันที่ถือศีลอุโบสถนั้นต้องทำให้มีจิตใจเป็นอย่างอื่น เป็นจิตใจที่อิสระหลุดพ้นเป็นจิตใจที่สงบ ได้ดื่มรสของพระนิพพานคือความเยือกเย็น ไม่มีการรบกวนของกิเลส ไม่เกี่ยวข้องกังวลด้วยอะไรเหมือนกับว่าสละออกไปแม้แต่ชีวิตก็ไม่ได้คำนึงถึง เหลืออยู่แต่การประพฤติปฏิบัติให้ดีที่สุดในการตามรอยพระอรหันต์ นี่เรียกว่าเป็นการอยู่ในรอยของพระอรหันต์หรือเดินตามหลังพระอรหันต์ไป มันจึงถือว่าการบวชแม้บวชวันเดียวก็มีอยู่ เช่นการสมาทานอุโบสถศีลเป็นต้น หรือว่าใครจะสมาทานการบวชอย่างอื่นที่มันคล้ายๆกันบวชวันหนึ่งสองวันสามวันเจ็ดวันอะไรก็ยังทำได้ แต่ขนบธรรมเนียมประเพณีมันมีห้าอยู่แล้วว่าถึงวันอุโบสถก็บวชกันเถอะ ถึงวันอุโบสถก็บวชกันเถอะ บวชหนึ่งวัน ให้เป็นการตามรอยพระอรหันต์ แล้วก็จะรับอานิสงส์ ของการบวชอย่างที่ว่ามาแล้วไม่มากก็น้อย เอาจะพูดให้เอาให้ให้มองเห็นกันเต็มที่ ว่าถืออุโบสถหนึ่งวัน ก็มันเป็นการออกไปค้นไปแสวงหาว่าอะไรมันดีกว่ากัน ระหว่างอยู่เป็นฆราวาสกับการบวช